สวัสดียามเช้าๆครับ เอฟ ซี พี่น้องคนส่องป่าสู่ขู่สู่คน ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง พ้อกันกับคนส่องป่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้พ้อกันเสาร์วันที่เจ็ดพฤศจิกา ปีหกสี่ เข้าป่าหาเก็บเห็ดหาล่าเห็ดคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ก็ตามป่าธรรมชาติป่ายางนาตามหาเห็ดปวกพี่น้อง รอลุ้นนำคนส่องป่าว่าสิหมานบ่พี่น้องมื้อนี้เห็ดปวก ถ้าบ่มีเห็ดปวกก็คือสิเปลี่ยนแผนตามเคยล่ะพี่น้องคอยรอลุ้นนำกัน อ่าพี่น้องพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับคนส่องป่า พ้อกันเสาร์วันที่เจ็ดพี่น้องเจ็ดพฤศจิกายนปีหกสี่ รอตามป่ายางนาเด้อพี่น้องมื้อนี้เข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่า มื้อวานบ่ได้มาพี่น้องมื้อวานยายเกดมากับน้องนุ่งเพิ่น คนส่องป่าติดภารกิจเกี่ยวข้าวพี่น้องมื้อวาน ก็เลยอยู่หน้ายายเกดมากับน้อง กะหมานอยู่พี่น้องมันพวกเห็ดกอเห็ดหน้าแหล่ทั่วไป ได้อย่างหลายเลยเมื่อวานแต่เสียดายพี่น้องเอ้ยคนส่องป่าบ่มานำก็เลยบ่มีคลิป วันนี้คนส่องป่าเข้าป่าพี่น้อง แต่ว่าตากเขาไว้ให้ยายเกดดูแล สายๆพุ่นละพี่น้องสิคือกลับไปไปกู้ซอยยายเกด ขอแบบเข้าป่าจะข้าวก่อนอ่ะรวมเดินทางกับน้องลุงสองคนพี่น้องมื้อนี้ ตามหาเห็ดปวกรอป่ายางนาเด้อพี่น้อง ส่วนยายเกดตากเขาไว้ให้ยายเกดดูแลพี่น้องมื้อนี้ตากเขาปลูก เมื่อวานคนส่องป่าบ่ได้เข้าป่า ยายเกดมากับน้องหมวกแดงนี่ล่ะเมื่อวานหมานคักอยู่พี่น้องเห็ดกอกับเห็ดนาแล
พ่อแล้วบ่
มีจักดอก โอ้ยเห็ดกำลังขึ้นดอกมะทันใหญ่
อืม
นี่
นี่โอ้ยหัวเสียล่ะได้ล่ะเห็นแต่ขาโอ้ย
มืออื่นมันสิขึ้นนะบางแน่พี่น้องยังน้อยๆอยู่ เบิ่งนั่นในมือ นั่นดอกเห็ด กำลังเริ่มโผล่อู้คือ แนมบ่เห็นแล้วกันหน่อยปานนั้น
เคลียร์แล้วเว้ย
โอ้ยแนมบ่เห็นคันปานนั้นนี่ป๊อบดอกนึงป๊อบนี่นี่
ตามมันไป
นี่ดำๆนี่แม่นบ่นี่
เออ หลุนเคลียร์แล้วเว้ย
เคลียร์หาเห็นอยู่ใต้ตอง
เนาะ
เอาส่งส่งไปตัดได้รุ่นอยู่พี่น้อง บ้านก็มีขึ้นไม้ก็มีเห็ดปวก เอาดีๆเดือน <laughs> กลมลง ดอกมันหน่อยพี่น้อง
กินไก่เด็ก
นั่นน้อยหนึ่ง
อุ้ยไอเดียง
มันกำลังโผล่
ไอเดียง
เห็นอยู่บ่เดือน
เขี่ยออกเป็นเดินเลยแค่คิดคิด้ว่าออกเป็นเดิน
โอ ยางงามตัวนั้น เอาเอาส่งไปตาได้รุ่นอยู่มาเก็บหมูดอกงามแห้ง
นี่นี่นี่
นี่พี่น้องมันกำลังเริ่มโผล่ คาดว่ามืออื่นสิขึ้นหลายอยู่ดอกนี่ เนาะ
ขึ้นหลายนั่นคือ
ขึ้นหลายมืออื่นขึ้นหลาย พวกเข้ายางที่แหลกมันบ่เห็นเพราะมันหน่อยแห้ง เก็บเอาเดือนทั้งนั้น นะรวมเดินทางกันสามคนพี่น้องมานี่ ยายเกตตาเขา มืออื่นพุนละพี่น้องจังรุ่นกับยายเกต
มันแซมเปิล
เอาพี่น้องหลังจากรอตามป่าย่างหน้าตามหาเห็ดปวก ก็บ่คือพี่น้องบ่หมาน ได้เก็บซ้ำเห็นในคลิปละพี่น้องตอนนี้เปลี่ยนป่าขึ้นมาข้างบนหาเห็ดดินเห็ดร่วมทั่วไป ตอนนี้กำลังพอเห็ดขอบแปลงดอกหนึง อ๋อเก็บเห็ดพวกนี้ละพี่น้องต่อไปนี้ โอ้เสียเวลาถิ่มซื่อๆพี่น้องเอ้ยตามเห็ดปวก หาเก็บเห็ดดินยังสิได้หลาย อ๋อรุ่นน้ำกันไหมพี่น้อง รอป่าข้างบนป่าก็ หาเห็ดดินเห็ดดอนทั่วไปเห็ดร่วมทั่วไปพี่น้องบ้านี้ รุ่นน้ำกันว่าสิหมานบ่ พี่น้องนี่พึ่งดำอีกดอกหนึง เอาเก็บถูกเห็ดเด้อพี่น้องบ้านี้ ผิดหวังจากเห็ดปวกอีกแล้ว ตอนนั้นผิดหวังจากเห็ดปวกกับยายเกดหมานพี่น้องขึ้นมาข้างบนแต่มื้อนี้กับโบโฮคือกันเป็นผึ่งดำดอกบานเต็มที ยังโอเคกินได้อยู่พี่น้อง เห็ดขาวดินหรือเห็ดนาขาวอีกดอกนึงพี่น้อง บ่หมานเห็ดปวกกับหาเห็ดพวกนี้ละพี่น้องบ่ผิดหวังดอกทางหาเห็ดดินเห็ดร่วมทั่วไป มีว่าทั้งนั้น เนาะเห็ดแดงซ้ำพี่น้อง ดอกกำลังจุ่มๆ ดอกนึง บ่เสียเวลาตามเห็ดปวกเก็บเห็ดปวกนี่ก็น่าสิได้อยู่ดอกพี่น้อง เมื่อวานยายเกดหมานอยู่ มากับน้องเพิ่น คนส่งปลาติดเกี่ยวเขาพี่น้องเมื่อวานบ่ได้เข้าปลาอ๋อพี่น้องเพิ่งดำดอกหนึงป้าบเบิ่งเนี่ย ดอกงามแห้ง เอ้าผิดหวังจากเห็ดปวก ขึ้นมาข้างบนก็ยังหมานอยู่ดอกพี่น้อง นี่เพิ่งดำดอกงามๆ แกงหวานพี่น้องเห็ดตัวนี้ บางพื้นที่ก็ว่าผึ่งทาน นี่ผึ่งหว้าพี่น้องจูมอีกแล้ว ส่งมันกว่าตามเห็ดปวกอยู่ เห็ดปวกปีนี้บ่คือพี่น้อง ตามย่ำใดกะโอ้ยได้นิดได้น้อยบ่คุ้มค่าเดินทาง แต่ว่ามื้อนี้ผิดหวังพี่น้องได้แกงเดียว ซ้ำเห็นในคลิปล่ะพี่น้อง ตัวนี้ผึ้งหว้า เอ้านี่ดอกหนึ่งเห็ดกอ อู้ถ้าบ่เสียเวลาตามเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย เต็มตาแล้วป่านนี้ ขึ้นจากลำห้วยมาสามโมงเศษๆแล้วพี่น้อง เห็ดกอกำลังขึ้นใหม่จูมงามๆเอ้าพี่น้องเห็ดแดง ขำอีกดอกหนึ่ง จูมพี่น้องมันสีหลายสีพี่น้องเห็ดตัวนี้ บางดอกก็ออกแดงๆบางดอกก็ออกเขียวๆนี่ตอนบานมันสีสีนี่พี่น้องนี่ แกงแสบคือกัน อ๋อเห็ดปลายฝนต้นหนาวเก็บทุกเห็ดแล้วพี่น้อง ยังดีกว่าตามเห็ดปวกอยู่หรอกตามเห็ดปวกมือได้ผิดหวังมือนั่นเห็ดปวกบ่คือปีนี้มาละเลาะลงไปทั้งรุมละเดือน ตอนหนาต้มที่มีห่มเห็ดกออยู่ เอ้าพี่น้อง นี่เห็ดกออีกดอกหนึ่งจุ่มงามๆอุ้ยสะออนจูมพี่น้องเอ้ยพุ่น เดินทางกับน้องนุ่งสองคนพี่น้องมานี่ คนที่มากับยายเกดเมื่อวานล่ะ ให้ยายเกดตากข้าวปลูกอยู่พี่น้อง เอามันมาแน่แหละ ยังน้อตัวนี้ ผึ่งขาลาย ขึ้นมาป่าบนเขาทาอยู่พี่น้อง เป็นผึ่งขาลายดอกบานแต่ยังแกงได้อยู่ อุ้ยดอกนี่บานเต็มที เจ๊เจดบริขึ้นมาบ่โหมนี่เมื่อวานนี่ จนบานจนใหญ่พี่น้อง ยังโอเคอยู่ ย่างไฟตำปนพี่น้อง เห็ดกอบานแสบคือกัน ถ้าบ่เสียเวลาตามเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยเต็มตาแล้วปานนี้ มีคนได้เห็ดปวกก็เลยตามเห็ดปวกพี่น้องมื้อนี้ เดินทางแต่เช้าเติบอยู่ไปเสียเวลาลงหวยตามหาเห็ดปวก พูดดอกหนึ่งเห็ดกอมันดอกหนึ่งสองดอกอยู่พี่น้อง อีกดอกหนึ่งน้อยๆนั่น เอาส่งหมานอยู่บ้านนี้ ทำเวลาเดี๋ยวสิรีบกลับไปกูเขาซอยยายเกต อาจสิบได้มาน้ำกันกับยายเกตพี่น้องช่วงนี้สลับซับเปลี่ยนกัน มันเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยว ถ้ามาน้ำกันสองคนกับบ่มีคน ตากเขาพี่น้องบ่มีคนเบิ่งเขา เห็ดขาวดินเห็ดหนาขาว โอ้เห็ดก็แป้งพี่น้อง เขาทาอยู่จุ่มงาม เป็นเห็ดเห็ดปลายฝนต้นหนาวพี่น้อง ยังพอได้หาได้แกงอยู่ อุ้ยจุ่มเห็ดกอจุ่มนี่ เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่ง เห็ดกอปลายฝนต้นหนาวนี่จุ่มงามอีหลีพี่น้องสีสันสุดยอดเลย เอ้าพอกันเจ็ดพฤศจิกายนเด้อพี่น้อง เห็ดกอถือว่าออกคักอยู่ช่วงนี้ ออกออกถือกับช่วงเก็บเกี่ยวพี่น้องมันก็เลย เขาป่าหาบ่ได้เต็มที่ปานใด พูนดอกหนึ่งพี่น้องพูน แนมไปไต่คอนพูนเอ้าพอเรื่อยๆอยู่พี่น้องเห็ดกอ อีกมือสองมือกับ เวียกเริ่มบางกับสิเลมาเต็มที่อยู่หรอกพี่น้องกับยายเกต ช่วงนี้สลับซับเปลี่ยนกันอยู่ เห็ดกอได้ปอบแถวนั้นหาดีๆเบิ่ง เห็ดขี้มินดอกหนึ่งพี่น้องย่างงาม หากลับขึ้นดอนเทิง หาขึ้นน้ำทาง เอาเห็ดกอดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดหยัง เห็ดลังซ้ำ นี่ก็พอคือกันพอเห็ดกอพี่น้องมึงเนี่ยจูมงามแม่ง บอกได้หลายเนี่ยเนาะ เห็ดหน้าขาวพี่น้องเรียกว่าเห็ดขาวดินจูมงามๆ
ไม่ไม่ใช่อะไรนี่ก่อน ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่อะไร
เห็ดหน้าแหลงเห็ดหลังเขียวเนาะ โอ้หน้าแหลพี่น้องคือมีดอกเดียวดอกย่างงามเลยผม เห็ดหน้าแหล คือบ่เกิดเป็นโมโอ้ปีดอกหนึ่ง ยังแกงไหลอยู่โอ้โหพี่น้องจูงงามๆมัน ออกมาเป็นหมูใหญ่พี่น้องมันเป็นเห็ดปลายฝนต้นหนาว มันสิบ่คือช่วงกลางฤดูปานใด แต่ก็มีให้เก็บเรื่อยๆขยันหาขยันหลอกก็พออยู่ อ๋อนี่ดอกนึง อีกอย่างมันขึ้นจากลำห้วยซ้ายน้ำพี่น้องมัน จะเสียเวลาตามหาเห็ดปวกแกงคำดอกนึงพี่น้อง เขาละบ่ โอ้เนิ่มแล้ว ดอกนี้ยังดีอยู่ ที่เป็นเห็ดพวกนี้ล่ะพี่น้องช่วงนี้ เห็ดดินเห็ดร่วมเห็ดกอ เห็ดดินทั่วไปล่ะกับเห็ดหนาขาว อ่ะนี่ดอกนึง โอ้ยางงามนี่ตอน จุ่มนี่หน่อยจุ่มนึง เห็ดหน้าขาวอีกดอกนึงเห็ดขาวดินนี่แหละพี่น้อง พวกเห็ดดินช่วงนี้แซ่บเบิดละพี่น้องมันเป็นเห็ดบ่โดนฝน รสหวาน พุ่นดอกนึง ตัวนี้เห็ดแดงต่ำ แดงต่ำแดงน้านี่แหละพี่น้อง เห็นอยู่บ่ พวกเขาขึ้นมา สวยน้ำเขาเก็บก่อน ถ้าบ่เสียเวลาตามเห็ดปวกโอ้ได้หลาย อืมมันต้องมาแต่เช้า นี่เขาจนออกจากป่าไปพวกเขาค่อยขึ้นมา อ๋อพอได้แกงอยู่ดอกค่อยหาไป อ๋อนี่อีกดอกนึงพี่น้อง เห็ดขาวดินเห็ดหนาขาว เอาสองดอกย่างงามพี่น้องเป็นเห็ดกอ จุ่มหนึ่งกับบานหนึ่ง เสียดายตามเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยเมื่อเสาร์ ถ้าตามเห็ดกอตั้งแต่เสาร์อู้ปลาเนี่ยเต็มตาไปแล้ว มันขึ้นมาสายเขาเก็บไปก่อน ยังแต่มองหกหกมองเขาบ่เห็น เอ๋อกระมันเรื่อยๆอยู่พี่น้องจุ่มหนึ่งพี่น้อง อู้สะอ่อนจุ่มเห็ดหนาหนาวงามอีหลี แต่บ่หลายพี่น้องพอห่มละจูมสองจูม เบิ่งดอกแต่ละดอก สีสันงามคัก ดอกหนาดีพี่น้องเห็ดปลานี่เอ้าพักกันพอห่มเห็ดหน้าแหล่พี่น้องมีแต่ดอกงามๆแม่นเห็ดหยังปอบ หน้าแหล่บ่อู้ดอกงามแห้ง เบิ่งแน่พี่น้องเห็ดหน้าแหล่ห่มนี่เป็นห่มเกิดตามห่มไม้ชี้ ปลาซี่น้อยล่ะพี่น้องนะ จูมอุ้ยตาสะอ่อนครับ เก็บรถเก็บรถ มันเสียไปเสียเวลาตามหาเห็ดปัวบ่งานโอ้ยเต็มตาแล้วป่านนี้ มึงแน่พี่น้องงามอีหลี
เดี๋ยวก็ขี้ลายเนาะ
ได้เดือนบ่เห็นเห็ดบ่ เบิ่งเบิ่งสี ว่านตัวมาก็เบื่อตัวบ่ได้เบิ่งบ่ปอบนี่
เก็บกินของเก็บกิน
เป็นขี้มินดอกงามๆพี่น้อง แต่ละเห็ดพ่อนี่หลายแต่เป็นดอกตุ่มๆพี่น้อง ตุ่มงามๆงาม ตรงหันนิ่ม อ๋องามแม่พี่น้อง ดอกหนึง ทีมงานเอิ่นกันขนาด พอเห็ดบ่สามแดงนะดอกหนึงพี่น้อง งามอยู่ ได้กี่บละเดือน ฮะ
แต่รุ่นนั้นเนี่ย
<laughs> ได้แต่รุ่นไหน
ใส่คน
โอ้ย รุ่นโซทิมบ่ โอ้ยนี่โอเคอยู่ได้เดือนนี่
นังแหล่ได้นี่กำลังแหล่ตัวน่ะ
รังแด่ได้นี่เออเฮ็ดอะไร ดอกยางงาม มันบานซื้อมันเถาได้นั่น
ก็ยังไม่เจอแตะรุ่นนี้ยังวะ
เก็บเอา
รุ่นน้องออกบ่เจอดอก
พี่น้องเริ่มซ้ายแล้วบัด พอเฮ็ดหยังเก็บเฮ็ดนั่นละบัด อาจสิบ่มันปานใดเด้อพี่น้องมันอาจสิได้เก็บพ่อแกงนี่ล่ะ เลาะลำห้วยเลาะป่าย่างขึ้นมาสายสามโมงเศษๆพี่น้องขึ้นมาข้างบน เขาเก็บไปก่อน ถ้าหาแต่เสาเต็มตาละปานนี้ อ๋อการเดินทางบางเทื่อกับผิดพลาดคือกันล่ะพี่น้อง บางเทื่อก็สมหวังบางเทื่อก็บ่ผิดหวัง งามตัวละให้แดงต่ำมึงเนี่ย แดงต่ำแดงหนา เดี๋ยวจักตาเด้จูมแนวนี่ จูมกำลังงะดอกงามอีหลีพี่น้อง เสียดายขึ้นมาสายเนาะ อ้าวพี่น้องการเดินทาง เข้าป่าเก็บเห็ดมื้อนี้กะ บ่ปานใดพี่น้องไปเสียเวลา ตามเห็ดปวกอยู่ ขึ้นมาป่าบนก็ขึ้นมาสายๆ ขึ้นมาสายๆเขาเก็บก่อนเบิดพี่น้อง ยอดเห็ดที่ใดที่มันก็ได้ผู้ละแกงอยู่ ตาน้องนุ่งก็ได้ผู้ละแกงเป็นเห็ดงามๆอยู่พี่น้อง อ่าคลิปนี้สิบ่ปานใดเด้อพี่น้องบ่สามารถไปทั่วป่าได้เพราะมันสายแล้วต้องรีบกลับไปกูเขานำยายเกตตากเขารออยู่บ้านพี่น้อง คลิปนี้ขอเป็นคลิปทักทายพี่ทักทายน้องซื่อๆพี่น้องจังพอกันคลิปใหม่มือใหม่ ตามเห็ดปวกกับบ่ปานใด ซ้ำเห็นในคลิปละพี่น้องก็เลยเปลี่ยนป่าขึ้นมาข้างบนมาหาเห็ดดินเห็ดร่วมทั่วไป กับมันซ้ำนี่ละพี่น้อง เป็นเห็ดดอกงามอยู่ แต่ก็ไปทั่วป่าบ่ได้ถ้าไปทั่วป่าได้ก็คือสิมันเติบอยู่ดอกพี่น้อง ขอเป็นคลิปสั้นๆมานี่เอาลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ จึงพอกันคลิปใหม่มือใหม่หลังจากเขาหน้าปลาแล้วก็คือสิพอกับยายเกดกับคนส่องปลาตลอดอยู่ดอกพี่น้องช่วงนี้ สลับซับเปลี่ยนกัน เฮ็ดเวียกพี่น้อง หมู่บ้านคนส่งปลาเกี่ยวเขาอยู่กับรถเกี่ยวหมู่บ้านยายเกดมากับน้องนุ่งกับหมานอยู่ นี่คนส่งปลามาเองให้ยายเกดเฝ้าเขาตากเขาตากเขาปลูกอยู่บ้านพี่น้อง กลับไปกู้เขาใส่ยายเกดก่อนจังพอกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้อง คลิปนี้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนชื่นชอบวิดีโอไหนก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม จึงรอรุ่นน้ำกันใหม่มือใหม่พี่น้อง คลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องสวัสดีครับ